อ่าสวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวพี่จะไปตีแพ็ครายวันที่มันเหลืออยู่นะ ก็คือเจ้าแพ็คนี้เลย แพ็ค Fear the therizinosaurus นะครับ ของรางวัลที่ดีที่สุดก็เป็นเจ้าเล็บยาว Gen สองนะ มี Gen หนึ่งด้วย Super Rare ห่วยสุดก็คือ Rare นะครับ โอเค ของรางวัลอย่างอื่นก็ธรรมดามาก โอเค ไปตีกันเลยดีกว่า แพ็คนี้ สามรอบนะครับ อ่ะมีตัวรี โอเค คู่ต่อสู้ไม่น่าจะยากอะไรสักเท่าไหร่ เราก็ เอ๊ะ ทำไมเราเอาตัวครึ่งน้ำครึ่งบกครึ่งน้ำ เราต้องใช้ตัวกินเนื้อสิ ก็ใช้เจ้ากิก้าก่อนเลย กิก้า เจนสอง แล้วก็พี่ใหญ่ ไป พี่ใหญ่หนึ่งตัว แล้วก็ดิเมโทไปเลย มาเลย ไม่น่าจะแพ้นะ รอบนี้ เราชนะทางอยู่แล้ว เดี๋ยวเราก็ขอชาร์จก่อนเลย ของเขาก็มีเจ้ากิก้าอยู่เหมือนกันนะ สองแต้มนี้ ตีเปลี่ยนตัวนะครับ กิก้าเจอกิก้า ตีมาหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเราก็ขอป้องกันสักหนึ่งเนาะ แล้วก็ชาร์จไป สองแต้มครั้งนี้ของเขา ตีมาแค่หนึ่งนะ โอเค งั้นกิก้าเราขอสละชีวิตแล้วกัน ก็ขอชาร์จสี่โจมตีหนึ่ง ไม่เข้านะครับ เขาป้องกันหนึ่ง กิก้าเราน่าจะนอนนะ ตอนนี้เขามีสามโอ้โห รู้เกมด้วย อ่ะ เขาเหลือหนึ่ง พี่ใหญ่ ลงมาก็ต้องจัด ต้องสี่แต้ม ถ้างั้น ป้องกันก็สองก็พอ แล้วก็ชาร์จ สองไปเลย โอ้โห เขาเอาไปชาร์จด้วยนะ ไปนอนก่อน กิก้าของเขา เจ้าบาคิโอของเขานะครับลงมา มันมีแต้มชาร์จหนึ่ง กลายเป็นห้าแต้ม ตีเท่าไหร่ ตีมาแค่สามเหลือสอง ใช่ไหม ใช่ดิ เราก็จัดเลยเนาะ สี่แต้ม ชาร์จไป เข้าสองก็นอนเหมือนกันนะครับ ตัวสุดท้าย มีสี่ ตีหรือเปล่า ตีมาแค่สาม เรายังไม่นอนนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราก็จัดเลยหกแต้มไปนอนซะ เข้าห้า ฝับเรียบร้อยครับชนะไปรอบแรกสบายสบายของการตีแพ็คเฟียเดอะ therizinosaurus ดี เอ็น เอ ม่วงหนึ่งร้อยห้าสิบครับไปต่อกันรอบที่สอง โอ้โหชิว เราก็จัดกินเนื้อสามตัวเลย ตัวแรกก็ใช้ ตัวแทงก็ลินเชเนียเนาะ แล้วก็พี่ใหญ่ หนึ่งตัว แล้วก็เอาอะไรดี เอา สุพันโน เอางี้แหละน่าจะดีปะ โอเค ไม่น่ามีปัญหาเช่นกันรอบนี้เขามีแต่ตัวกินพืช เราชนะทางอยู่แล้วนะเราก็ขอชาร์จก่อน ของเขาสองแต้มแล้ว ตีมาสอง โอเค เราก็ขอป้องกันชาร์จไป สอง ไม่ทำอะไรนะครับ ตอนนี้เราห้าแล้วขอชาร์จสี่โจมตีหนึ่งเข้าไหม ไม่เข้าเขาป้องกันสองแต้มแน่ โอเค ตอนนี้เขามีสาม ใส่มา ไม่ใส่นะ ชาร์จสี่โจมตีสี่ไป เขาแต้มหนึ่งเขาเก็บไปชาร์จหนึ่งแต้มใช่ไหม อ่ะไม่ใช่นะตอนนี้เขามีสี่อยู่ โอเคเขาตีมาสี่เลยรอบนี้ โอเคเรานอนไปแต้มเขาหมด เราก็จัด สองแต้ม ป้องกันสอง ชาร์จ ไป สองแต้มไป นอนซะเรียบร้อย เจ้าพาราซอเจนสอง สีเหลืองแสงมาเลยสี่แต้ม ตีมาสี่นะครับแต้มหมดเข้าเราแค่สอง โอเค อ่ะงี้เราก็จัด สอง ป้องกันสองชาร์จสี่ไป เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวเจ้าสุพันโนมาปิดเกมเนาะ โอเคตัวสุดท้ายนะครับเจ้าแองกิโลเจนสองของเขานะตัว Legendary ระดับสามตัวนี้พี่ยังไม่มีเลยนะ ตีมาสี่นะครับแต้มหมด โอเคเรายังไม่นอน เดี๋ยวเราก็ขอเปลี่ยนตัวเจ้าสุพันโนลงมา แล้วก็จัดท่าไม้ตายเลยเจ็ดแต้มไป เจ็ดแต้มไร้การป้องกันคำราม แล้วก็กัด ฟับ เรียบร้อยครับ โอเค ชนะไปรอบที่สองนะครับ ของการตีแพ็ค Fear the therizinosaurus เนาะ ดี เอ็น เอ ม่วง หนึ่งร้อยห้าสิบ ไปต่อกันรอบสุดท้าย อ่าเป็นเจ้าเล็บยาวเจนสองตัวเดียวนะ เลือดหมื่นกว่า เอ่อเดี๋ยวเราใช้ ใช้ตัวสามกลุ่มสามตัวเลยแล้วกัน เอานี่ เอาเจ้าอีกตัวหนึ่งที่ไม่ใช่คอมปี้ อ่า นี่ซิโนซอลอปเทลิกนะครับ โอเค แล้วก็พี่ใหญ่เลยเนาะ โอเค แล้วก็ใช้กินเนื้อตัวอ่อนสุดไปเลย เจ้ามาจังกา โอเค ไป รอบนี้ เราก็ชาร์จได้สบายใจเลย ปั๊บ ตีมาเท่าไหร่เราก็ตุยแค่ตัวเดียวนะ สอง อ่า ตีมาสองนะครับ นอนไปแค่ตัวเดียว ชาร์จเลยเนาะ โอเค ชาร์จต่อเนื่องไปเลย มา ตีมาอีกเราก็นอนแค่ตัวเดียวนะ ตีมาสองอีกนะครับ เรานอนตัวเดียว แค่นี้เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนพี่ใหญ่อินโดแรปเตอร์ลงมาจัดการได้ละ เปลี่ยนพี่ใหญ่ลงมามีห้าแต้ม แต้มเหลือเฟืออยู่แล้ว เราก็จัดเลยไป ห้าแต้มไปนอนซะเล็บยาวเจนสองเรียบร้อยครับ โอเคก็ชนะไปนะครับสำหรับการตีแพ็ค Fear the therizinosaurus เนาะ โอเคจะได้ตัว ตัวอะไรอ่ะ โอ้โห ขอบแดงมาเลย เจ้าแกลิเมมัสนะครับ โอ้โห ตัวระดับแรสุดยอด เรื่องเสี่ยงดวงนี่ไม่ต้องพูดถึงนะ พี่ดวงดีอยู่แล้ว แต้ม เจ ดับเบิลยู หกสิบห้า นะครับ โอเค ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังเนาะ รับภารกิจรายวัน แล้วก็อีกอันหนึ่ง แล้วก็รับ ดี เอ็น เอ แดง เรียบร้อยไปนะครับสำหรับการตีแพ็ค Fear the therizinosaurus นะครับ ก็มีให้สุ่มต้องหลายตัวนะ แต่พี่ก็สุ่มได้ตัวแรงนะครับ แต่ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรนะ พี่ก็เลยไม่ผิดหวังนะครับ โอเค น้องๆ ใครที่อยากจะได้ตัวดีๆ ก็ลองมาตีดู มาเสี่ยงดวงดูนะครับ แพ็คไม่ได้ยากมากมายเกินไปนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะ คลิปนี้ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ